ปาดพี่น้อง
อืม
ปุ๊บปุ๊อู้ย เก็บตาเหลียกใส่เห็ดกันนะ
ปาด
อู้
ถึง
บู
โอ้ยโผดโพ
ย เบิ่งสาวจันเลียม
ปาดพี่น้อง ปาดขาเพิ่นก็บ่ใหญ่ เด้อ
โอ้ยพอดีก็ฝนตกสาวจันเลียมกั้งห่มกันนะ
พี่น้อง
กั้งนมให้พี่น้องเบิ่งกันนะ ปาดพี่น้องเบิ่งเนี่ย
ดอกบักงาม
นั่นไปแล้ว
พาพี่พาน้องเมียแล้วเด้อค่ะ
ครับผมฝนใน อู้คือติทาบ่ได้มันตกหลายเที่ยเนาะสาวจันแหลม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยค่ะวันนี้สาวจะแหลมกับบ่าวต้นกับพาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง
ครับผมมื้อนี้พาพี่พาน้องมาดอยบ่สูงดอกดอยต่ำๆสูงๆ <laughs> ดอยจังไดบ่พี่น้องมื้อนี้
<laughs> มามีทั้งต่ำมีทั้งสูงค่ะพี่น้อง
ครับผมมื้อนี้ก็คือคือสิหมานเห็ดเขาไข่นี่แหละพี่น้องแต่ว่าก็มันก็มีเห็ดแดงพร้อมนี่เนาะสาวเจแหลมเอาจังไดไปลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้อง
อำเภออำเภอวสันพี่กาดกับอยู่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาคือเก่าเด้อค่ะ
ครับผม มาหมานน้ำกันพี่น้อง
ดอกนี้หอมไหมบ่าวต้น
ครับผมเริ่มหมานแล้วเห็ดไข่โพนพุ่นน่ะพี่น้อง
สาวจะแนมกับบ่าวต้นกับหมาแล้วเด้อค่ะ
นี่ สมซื่อเพิ่นเห็ดไข่โพนพี่น้องเพิ่นออกน้ำโพน
อืม
ไหน
กำลังเป็นตะปอตะเปียเนาะบ่าวต้น
อุ้ยขางโพนเพิ่นบ่ท้ายกันแล้ว มา ปืน
ปาดดอกงามเนาะ กลางทางกันไปเลยพี่น้องเอ้ย
เอากลางทางนี่บ่ท้ายกันแล้ว
โอ
โอ้้
โหดอกแข็งแข็ง กลางทาง
เอา ตอนนี้ฟ้อนใส่อีหยังโอ้ยเขาถึงหวาน
ว่าใส่เห็ดเผิงหวานพี่น้อง โอ้ย
ป้าพี่น้องใส่แกง
ใส่เก่ง
แกงยังอร่อยเด้อเดี๋ยวตามแนม
พี่พี่บอกงามเลยพี่
ป้าพี่น้อง อีกสองดอก ป้า
อืม ว้าวว้าวว้าว
เนี่ย
อืม มา ผัวสองอย่างนี่หมองเดียวกันค่ะพี่น้อง
ได้ตาแล้ว
พี่เด้ เห็นไหม
โอ้ ป้า อิหยัง เห็ดหยัง
เห็ดแดง
เฮ้ยเอานี่ปาด
เห็นไหม
อืม
ป๊าด นี่เหรอคุณ
คุณนะพี่น้องอุ้ย
ใส่ตู้เห็ด
ได้ทุกเห็ดเลยเหลือแต่เห็ดละโงกเด้อมาทีนี้
อืม คุณแล้วต้น
เฮ้ยตาเหลี่ยมไอ้มีตะพูดตะพี่แท้ โอ้ย โอ้สองดอกบ่ก็ดอกง่ายแท้
ดอกไง
โอ้ยดอกเดียวพี่น้องดอกบักง่าย
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
ใส่ราคาเพิ่นน่ะ
อยู่หันละ
อึ๊บ เอ อืมพี่น้อง ป้าดโทษเลยจ้ะ ไปสู้เห็ด
ใส่เต็มตาไว้ตัวนี้พี่น้อง <laughs> มันไม่สายจนด้วยมาเลย
อู้คืองามเถอะเนาะดอกนี่
หนึ่งดอก
งามเป็นจี เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งออกอีกแล้วพี่น้องแต่ว่าสิออกบ่หลายคือจังเก่าดอกเนาะ
เห็ดพึ่ง เสื้อเพิ่นก็สิอ่อนๆจักหน่อย โอ้
อุ้ยสองดอก
ยโอ้ย ปาดพี่น้อง
เนาะ
สดสด
ยังบ่ เห็ดเพิ่งฝ่ายเด้อพี่น้องไป
เลยเดี๋ยวนี้เฮ็ดแดงบ่ฮะ
พี่เอ๋เบิ่งกันนะแม่นบ่
โอ้ยแมงกะคักกับพี่น้องไปเลย
แม่นบ่
แมนไปแม่สาวแหลม เห็ดแดงโพน
แดงโพนได้บัดที่นี่ ได้ละหมอกขาเพิ่น
อืมแดงโพนอีหลีพี่น้องเกิดจังโพนเลย โอ้
เอ้ยบ่ด
ย พึ่งหวาน
ของหวานอีกแล้ว
จักดอกละสาวจังเนี่ย
สามค่ะพี่น้อง
โอ้ยล่มทั้งสามได้บ่เนาะ ว้าใส่แกง
ใช่สาวจะได้จะไปเกี่ยง
ครับผมแกงแซ่บๆเลยพี่น้อง
อันนี้ก็ได้ได้ป่ะต้น
อืมแล้ว นั่น
โอ้ยเสียไปแกง
<laughs> คือสีหวานแล้วเหมือนแรง
เสียบ หวานแล้ว
<laughs> ตุปูอุ้ย
สีส้มนะบ่าวต้นเนาะ
<laughs>
ว่ามันสีแดง
มันเป็นเห็ดแดงเข้าไปเนี่ย
แดงส้ม เมื่อวานใหญ่ค่ะเพชร
ทั้งบาททั้งจุ่มสาวเหลี่ยม <laughs> ป๊าดพี่น้อง
ต้องเฮ็ดตาใหญ่ๆ
เห็ดตาเหลียกใส่เห็ดกันนะ
ปา
<laughs>
ด
ป๊าดพี่น้อง
นี่ขากับพ่อขานะบ่าวต้น
จิ้มแล้ว
ไม่เป็นไรเราพกถุงค่ะ
เอ้า นี่ไง
ไม่เห็นหรือ
สาวเหลี่ยมเหรอบ่เห็น
เห็น
<laughs> อืม ง่ายนังดอก โอ้ย สองดอกพี่น้องสองดอกนึง สาวจะแรมมาไม่ทันพี่น้องเอาตุนเอาก้อนเลย โอ้ ยาบาดยาบาด <laughs> นี่พี่น้องหนึ่งดอก โอ้ย มากินบ้าตุนก็เสีย รุดแอวพี่น้อง โอ้จุ่ม <laughs> ปาดดอกนี่ พี่น้อง
แม่บ่าวต้น อะลากอะไรอยู่
เอ๊ะ
เพิ่นนอน
จะได้บ่
เพิ่นง่วงนอน โอ้ยได้อยู่ได้อยู่
โอ้ได้อยู่พี่น้องนั่นพอกีโอ้มันหลุดโอ้แมงเจาะขา
เรื่องจบ
นี่มาเบิ่งอีกดอกนึงพี่น้องจักเป็นจังไดดอกนี้ มาเร็ว
เบิ่งกันนะพี่น้อง
ได้บ่โอ้ยเอา หลุดเบิดเลยพี่น้อง
เอาคือจังคนดึกดก
คนคนหลกบ่
บ่ได้ดกได้บ่ต้น เฮ้ย
หอม
อืมตัดดังตึง
อู
อืม้ จุ่มนี่ไง
จูมกระปุกลุก
นี่
เฮ้ยครับแล้วโอ้นั่นไง โอ้จุ่มนี่บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง
อ้าวหาไหม
อุ้ย
ว้ายเห็ดเผิ่งเขาหัวหยอง
ป๊าดพี่น้องแกงแซ่บแม่นอันนี้ละ
โอ้ ย
เพิ่นมาจังไดอีกล่ะนี่
<laughs> มาจังไดอีกคน
ฝนตกดีเพิ่นก็มาดีแล้วพี่น้อง โอ้นี่ครับพ่อ
โอ้ ครับบ่
อุ้ยสามดอก บู๊ยพี่น้อง
โอ้ยโผดโพ
เบิ่งตาจังเลยครับ
ป้าดพี่น้อง ใช่ละค่ะป้าดขาเพิ่นก็บ่ใหญ่ เด้อ
โอ้ยพอดีก็ฝนตกสาวจังเหลี่ยมกั้งห่มกันนะ
น่ะ
ห้องนมให้พี่น้องเบิ่งกันนะ
กังผม
ป๊าดพี่น้องเบิ่งเนี่ย ใหญ่แท้เบิ่งใส่กระตาบัดที่นี่
เต็ม
โอ้ยว่าดอกนั่นใหญ่ดอกนี้ใหญ่ตื่มไปอีก ไปย่างถ่ายแล้วมั้งไปเอาดอกใหญ่อีกเด้
นี่นี่
หึมีอยู่บ่ โอ้ยตามันดีแท้ โอ้ยหน่อยๆก็เห็นเพิ่น
เลี้ยงละเด้
เดี๋ยวนะบ่
เลี้ยงแล้วนี่ โอ้ยหมื่น
บ่แม่นเห็ดบ่
หมื่น นี่สือ
อืม
อืมแดงดีมาก
เบิ่งพี่น้องดอกนี่
ป้า เขาก็โดดนี่ยังไงห้องก็ได้
ป๊าดพี่น้องเอาสาวแหลมบุเอาดีๆอย่าให้เพิ่นแตกเด้อให้เพิ่นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อ เอาว่าต้นซอย
ขายเสร็จแล้ว
อืม
ขาวจั๊วะ
ใส่หนึ่ง
เกียงแต่ยังเสียบอยู่เด้
<laughs> เห็นบ่น้อง
เห็น
พุ่นแดงยิงคืนอยู่ไหนพุ่น
นี่
ดอกงาม
โอ้ยงามตลอด
โอ้ทางลุ่มอีกสาวที่แล้วมีอีกทางลุ่มอีกดอกนึง อาโธ่
ข้างลุ่มใส่เบ้าต้น
พี่มา เอาต้นเห็นซอดใบไม้ไปว่าหัน เห็นเป็นสีแดงๆพี่น้องนั่นแม่นแท้ <laughs> ยังไง ว้าวอุ้ย
อืม เจอแล้วเดียวเห็นอีกแล้ว
เฮ้ยอุ้ยไง เราต้องเห็น
เห็นด้วย
เห็นตัว เป็นสีแดงๆสอดได้ไหมมา
อืม
อุ้ย
ป๊าดขาว่าต้น
อุ
พี่น้อง้
ย
ป๊าดงามคัก นี่
นี่พี่น้องฝนไร เอาแนมอยู่ใส่ผู้อื่นกันบ่ได้ยิน นี่ มันจุ่ม อุ้ย เอาแล้วฝน
<laughs> มีดอกประกาน
โอ้ยพี่น้อง มาเก็บดอกสองดอกนี่ละเด้อ พี่น้อง บัดที่นี่ นั่นไปเลย
มาพี่พนอกเมียแล้วเด้อค่ะ
ครับผมฝนใน อู้คือติทาบ่ได้มันตกหลายเที่ยเนาะสาวเจแนม
ว่าเสือกันคนก็ไม่ได้แล้วนะ
เอา ครับผม เสียกันฝนมันก็มีดอกอันเดียวอยู่ผมอยู่รถ
มีอันเดียวอยู่รถถึงพี่น้อง
ลงผลงานพี่น้องมือนี้ก็ได้อยู่งามอยู่เนาะมีฮอดเห็ดก่อไฟเห็ดถึงอยู่ได้พี่น้อง
จ้า
<laughs> โอ้ยข้าวเว้าก่อนเดี๋ยวติเปียกเบิดเลยล่ะเอาจังไดต้นตะลุยกับสาวเจแหลมสิพาพี่พาน้องเช้าไปก่อนเด้อพี่น้องหนีฝนก่อนกลับบ้านเนาะสาวเจแหลมครับผมพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับ
จ้า
ไป <laughs> กลับกลับแล่นแล่นแล่น